ข่าวดีสำหรับนักเล่นเกมในประเทศไทย การประกาศที่น่าตื่นเต้นนี้จะทำให้เกม Monster Hunter Wilds ของ Capcom มีการอัปเดตภาษาไทยในปี 2026 แต่ทำไมเราต้องรอนานเพียงนี้ Capcom ประกาศอัปเดตภาษาไทยในเกม Monster Hunter Wilds ในงาน gamescom asia x Thailand Game Show 2025 ที่เพิ่งผ่านไปเมื่อวันที่ 18 ตุลาคมคุณเรียวโซ สึจิโมโตะโปรดิวเซอร์ของเกมได้เปิดเผยข่าวดีนี้ พร้อมกับการแสดงความยินดีต่อชุมชนนักเล่นเกมในประเทศไทย ซึ่งได้สนับสนุนเกมอย่างต่อเนื่อง การอัปเดตภาษาไทยนี้จะรวมถึงการแปลเมนูและคำบรรยายในเกมอย่างละเอียด ซึ่งจะช่วยให้ผู้เล่นไทยสามารถเข้าถึงและเพลิดเพลินกับเกมได้อย่างสะดวกสบาย แต่ทำไมเราต้องรอ การรอคอยอัปเดตภาษาไทยนี้อาจทำให้ผู้เล่นไทยรู้สึกตื่นเต้น แต่ก็ยังคงเป็นคำถามที่ผู้เล่นมากมายต้องการรู้คำตอบทำไมเราต้องรอนานเพียงนี้ มีหลายปัจจัยที่อาจส่งผลต่อการแปลภาษาในเกมรวมถึงความซับซ้อนของกระบวนการแปล และการตรวจสอบคุณภาพอย่างไรก็ตามการรอคอยนี้อาจทำให้ผู้เล่นไทยรู้สึกว่าการรอคอยนี้คุ้มค่า เพราะเมื่ออัปเดตเสร็จสมบูรณ์ผู้เล่นในประเทศไทยจะได้สัมผัสประสบการณ์เล่นเกมที่สมบูรณ์แบบและมีคุณภาพสูง Monster Hunter Wilds การล่ามอนสเตอร์ในโลกแห่งการผจญภัย เกม Monster Hunter Wilds เป็นเกมแอคชั่นล่ามอนสเตอร์ที่น่าตื่นเต้น โดยผู้เล่นจะได้เดินทางไปในโลกแห่งการผจญภัยและล่าสัตว์มอนสเตอร์ต่างๆ การเล่นเกมนี้ไม่เพียงแต่ต้องใช้การต่อสู้และการวางแผนอย่างฉลาด แต่ยังต้องใช้การคิดและวิเคราะห์สถานการณ์อย่างรวดเร็ว ซึ่งทำให้เกมนี้เป็นการทดสอบทั้งทักษะและความคิดสร้างสรรค์ของผู้เล่น เกมสามารถเล่นได้บนแพลตฟอร์ม PlayStation 5 Xbox Series X และ PC ดังนั้นอย่าพลาดโอกาสไปล่ามอนสเตอร์ในโลกแห่งการผจญภัยกับเพื่อนๆของคุณติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการ https://www.monsterhunter.com/wild/n-asia/ และเพื่อรับข่าวสารเกี่ยวกับเกมและวงการเกมอย่างละเอียด อย่าลืมติดตามแฟนเพจ Manager Game บน Facebook ที่ https://www.facebook.com/managergame คุณจะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับเกมและการอัปเดตล่าสุดอย่างใกล้ชิด